เดี๋ยวชาร์จทิ้งไว้ ลองไหมลองไหมอันนี้ ลองแบบใช้เป็นเหมือน power bank อันหนึ่ง ชาร์จมือถือ โทรศัพท์พังอีก
ติดไหมติดไหม ว้า
<laughs> เข้าครับ
เข้าครับ
โอเค เดี๋ยวชาร์จทิ้งไว้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไป balance ทิ้งไว้ก่อน
เอาไฟติดด้วยไฟติดด้วย <laughs>
ก็จะเป็นไฟแดงชาร์จ
อ่าไฟแดงชาร์จ
อืม ถ้าเต็มก็เดี๋ยวมันก็จะหยุดกระพริบ ระดับ
โอเครอมันชาร์จก่อนบรรลาน
โอเคอันนี้ก็ชาร์จทิ้งไว้ก่อน
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดู Power Box ที่เราทำนะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ สิบห้า แอมป์นะครับ ที่เราทำ DIY นะครับต้องย้ำว่า DIY นะครับ เราเอาไว้ใช้เปิดพัดลมนะครับ สิบสอง โวลต์ ดี ซี แล้วก็ไฟแสงสว่าง แอล อี ดี นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับที่เราทำบล็อกขึ้นมานะครับก็จะมีชุด power plug นะครับ สอง สองอันนะครับ เอาไว้ใช้นะครับสองอันแล้วก็จะมีตัว ยู เอส บี นะครับ สองตัวนะครับ ยู เอส บี เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์ ครับ อ่าก็จะมีตัว เอ็กซ์ ที นะครับหกสิบนะครับ เอาไว้ charger นะครับ สวิตช์ก็จะมีสอง สองอันนะครับเอาไว้ control ไฟนะครับ เราติดตั้งไฟตาแมวไว้นะครับสองตัวนะครับตรงนี้นะครับ เอาไว้ส่องสว่างนะครับเวลาเดินนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์ เอาไว้ควบคุมจ่ายไฟทั้งหมดใน Power Box นะครับ นะครับก็จะมี โวลต์มิเตอร์ตรงนี้บอกนะครับว่า แบตเตอรี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ ไฟ กี่โวลต์นะครับ อันนี้ก็จะบอกนะครับ ส่วน charger นะครับ charger เราก็จะมี ใช้ยี่ห้อนี้นะครับ เราก็จะแปลงแปลงสายนะครับ แปลงสาย เอาไว้ชาร์จ แบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับ ที่เป็นที่คีบนะครับ แล้วก็ ถอด ออกนะครับ เอาไปชาร์จ ลง Power Box นะครับ แล้วก็เอาไปเสียบ ไฟ บ้านได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะบอกมาว่าไฟ voltage อยู่ที่เท่าไหร่ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือตอนนี้แบตเต็มนะครับ ก็จะแสดงตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างใน Power Box กันเลยนะครับ ขอปิดก่อนนะครับ ครับ พอดีตอนที่เราทำเราเจาะเราลืมถ่ายคลิปนะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ฟอสเฟตนะครับ สี่ก้อน มาอนุกรมกันนะครับ ได้ สิบสอง โวลต์นะครับ ก้อนละ สาม สามจุดสอง โวลต์ สิบห้า แอมป์นะครับ ก็มาต่ออนุกรมกันนะครับ แล้วก็ เอามาผ่านตัว เอ็กซ์ ที หกสิบ นะครับ เพื่อจะ เอาไว้จ่าย ตัว control แล้วก็พวก power plug ชุด power plug ชุด ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ ต่อ ฟิวส์นะครับ เอาไว้ ป้องกันนะครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับที่เราทำนะครับ ก็จะมี เพิ่ม ไฟตาแมวนะครับสอง สองดวงนะครับ เอาไว้ส่องสว่าง แล้วก็พ่วงออกมานะครับ แล้วก็มี บี เอ็ม เอส เอาไว้ตัดไฟ กรณีที่ชาร์จเต็มชาร์จเกินนะครับ หรือว่าเกิดการช็อตนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ชุดนี้ประมาณ สองพัน บาทถ้วนนะครับ ไม่เกินนะครับ ประมาณ สองพัน ถ้วนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยนะครับ ครับ เราลองมาลองใช้งานกันเลยนะครับ แล้วก็มาเปิดตัว Power Box ก่อนนะครับ ตอนนี้เราจะต่อพัดลมนะครับ สิบสอง โวลต์ ดี ซี นะครับ แล้วก็ ไฟส่องสว่างนะครับ พัดลมกินไฟประมาณ หนึ่ง แอมป์นะครับ หนึ่งจุดสอง แอมป์มั้งครับ ก็ใช้พัดลมได้ประมาณ สิบสาม ชั่วโมง สิบสี่ ชั่วโมงครับ ได้เกือบทั้งคืนนะครับ พัดลม สิบ สิบ นิ้วนะครับ ประมาณ สิบ สิบ นิ้ว ครับ ก็เปิด เปิดเลยนะครับ แรงมาก เนี่ยนะครับ มีสองระดับนะครับ มี fast กับ slow นะครับ มีแรงกับเบานะครับ มีสองระดับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟส่องสว่างนะครับ แล้วเรามาลองเสียบเลยก็ได้นะ นะครับ ก็จะสว่างนะครับ การใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับ
ฮะติดติดกันได้ใช่ไหม
เอาใส่ใส่
อุ้ยขโมยตังค์ฉันไปสามล้าน
ครับเราก็ได้นำแบตเตอรี่ทั้งสี่ก้อนนะครับ มาต่อแบบขนานนะครับ เพื่อทำการ balance เซลล์นะครับ เพื่อจะชาร์จให้แบตเตอรี่แต่ละก้อนนะครับ มีประจุที่เท่ากันนะครับ มีโวลต์ที่เท่ากันนะครับ เราก็นำแบตเตอรี่ทั้งสี่ก้อนนะครับ มาต่อ balance นะครับ
เดี๋ยวชาร์จทิ้งไว้
เพื่อ ชาร์จให้แบตเตอรี่ทุกก้อนนะครับ มีประจุที่เท่ากันนะครับ
ลองไหมลองอันนี้ ลองแบบใช้เป็นเหมือน power bank อันหนึ่งชาร์จมือถือ โทรศัพท์พังอีก
ติดไหมติดไหมว้า
ชาร์จเข้าครับ
เข้าครับ
โอเค เดี๋ยวชาร์จทิ้งไว้โอเคครับ เดี๋ยวเราไป balance ทิ้งไว้ก่อน
เอาไฟติดด้วยไฟติดด้วย
ก็จะเป็นไฟแดงชาร์จ
อ่าไฟแดงชาร์จ
อืม ถ้าเต็มก็เดี๋ยวมันก็จะหยุดกระพริบ ระดับ
โอเครอมันชาร์จก่อน balance
โอเคอันนี้ก็ชาร์จทิ้งไว้ก่อน
เสร็จไปแล้วครับหนึ่งขั้วครับขั้วบวก
เราก็นำแบตเตอรี่ทั้งสี่ลูกนะครับ มาต่ออนุกรมนะครับ แล้วก็ต่อ บี เอ็ม เอส นะครับ เพื่อ control การชาร์จนะครับ ตามไดอะแกรมของ บี เอ็ม เอส นะครับ ตอนนี้เราใช้ บี เอ็ม เอส ที่เป็น สี่ เอส ยี่สิบ แอมป์นะครับ ตามไดอะแกรมนะครับ